สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมาแยกของจิ๋วใส่ เอ่อ อันนี้นะคะแป๊บหนึ่ง โอเคนะคะ ก็ของจิ๋วจะมีอันนี้นะ แต่อันนี้จะไม่เกี่ยวนะคะ แต่เราใส่ใส่ไปนะคะ ก็นะคะ ก็แยกสายอันที่ไม่มีแพ็กเกจก่อนเนาะ ใส่เข้าไปนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเป็ดน้อยกับกา เป็ดน้อยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยจัดใหม่ที่หลังเนาะ อันนี้ก็ใส่เข้าไปก่อน <laughs> อุ๊ย อันนี้ก็เป็นข้าวนะคะ จะเป็นพวกนี้แหละนะคะ ใส่เข้าไป ต่อไปก็จะเป็นแก้วนะคะ ต่อไปก็ยางลบ ต่อไปก็เป็นอันนี้ แป๊บหนึ่งนะ เราใช้กรรไกรนะ คือจริงๆเราก็ไม่อยากจะตัดแพ็กเกจมาแล้วนะ เราอยากจะแบบเออไว้ให้มันดูสวยๆงามๆอะไรแบบนี้เนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะ นี่นะคะ อุ้ย สวยนะคะ ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นรีรักคุมะ จะเอาแก้มยิ้มมาอยู่ด้วยไหมอะ เอาเนาะ แต่ว่าเราไม่ขอไม่ถอดแพ็กเกจออกนะคะ แก้มยิ้มนะคะ ต่อไปก็มาตัดอันนี้กันเนาะ ไม้นี่กัน แฟลปนะ ทั้งลายทั้งเฟซเลยเข้ามา โออาชิอาชิโตมาตีได้แล้วนะคะ ก็แรกก็จะเป็นไอติมนะ จิ๋วมากเลย ต่อไปก็จะเป็นมาการอง เพื่อนเราบอกว่ามาลากอง นะคะ เดี๋ยวเทใส่เข้าไปเลยนะคะ โดนัทด้วย ถ้าก็จะเป็นอะไรไม่รู้ เป็นอะไรไม่รู้ <laughs> เป็นอมยิ้ม เป็นไอติมมั้ง นี่ แล้วก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ มี เอ้ย อันนี้แฮมเบอร์เกอร์นี่ฮอทดอก อันนี้ก็เป็นไอติม เราอยากกินไอติมแท่งอยู่ไหน นี่ไงเจอแล้ว ไอติมแท่งนี่สวยมากเลยจะบอกให้ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาเล่น แอล พี เอส เดี๋ยว คลิปต่อไปเราก็จะทำ แอล พี เอส ด้วยนะ